สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม Good morning เฮ้ วันอังคารสีชมพูเรียกวันนี้นะ <laughs> หวังว่าคงมีความสุขกันนะครับหลบเลียแผลใจกันไม่ถึงขนาดหลบเลียแผลใจเนาะแค่แบบน้อยๆใช่ป่ะ <laughs> รู้สึกเซ็งๆนิดหน่อยอันน่าวันจันทร์มาแล้ว move on ได้แล้วเพราะเดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ นะครับคืนวันพรุ่งนี้เรามีคิวที่จะต้องเปิดบ้านเจอไดนาโมซาเกร็บ <laughs> จากโครเอเชียเพราะฉะนั้นไม่พูดถึงแล้วนะอ่าแมตช์ที่เสมอแอสตันวิลล่าผมไม่พูดถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมรับมือไดนาโมซาเกร็บวันนี้เดี๋ยวมาพูดถึงความเคลื่อนไหวแล้วกันแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์นะนัดกันละกันวันเสาร์เราเจอวูฟแฮมตันนะครับเจอที่โฮปโฮปแต่บอลเตะสบายหน่อยสี่ทุ่มโอ้เขายังชั่ว สี่ทุ่มแล้วบอลจะเลิกเที่ยงคืนเนี่ยพอกลับบ้านได้แต่เมื่อวันนั้นแอสตันวิลล่าไม่ไหว <laughs> แม่งเลิกตีสองครึ่งนะก็เจอกันนะครับช่วงนี้เจอกันบ่อยหน่อยเพราะว่า พวกแอดมินอะไรต่างๆได้มาพูดคุยกันค่อนข้างเยอะเราแลกเปลี่ยนกันตอนนี้พวกเราต้องแข็งแรงนะครับต้องบอกตรงๆนะ พวกเราเองในฐานะแฟนบอลเดอะกุนเนอร์ต้องแข็งแรงอย่าไปหวั่นไหวกับการโดนปั่นของอู้แต่ละเพจอะไรของแม่งช่างมัน <laughs> เราเอาของเรานี่แหละนะเดี๋ยวว่าการเจอวูฟแต่เมื่อคืนนี้วูฟไม่ไหวนะวูฟออกไปเยือนเชลซีเจอ เจอหอยไปนะครับโดนหอยอัดไป สามหนึ่ง ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยไปเจอเรา <laughs> เจอเราเจอเรา ฝากไว้ด้วยกันครับสำหรับสปอนเซอร์หลักนะสำหรับพี่วีระอมูเลตสิบสี่นะครับเป็น เพจในแอปของสีม่วงแอป L นะเข้าไปส่องดูแต่ท่านจะต้องโหลดแอปลงในเครื่องท่านก่อนนะครับเป็นร้านที่จำหน่ายและให้เช่าวัตถุมงคลนี่นะให้เช่าวัตถุมงคลที่ท่านมีความชื่นชอบมีความศรัทธาตามความเชื่อของแต่ละท่านเลยนะครับไปกดดูไปกดลิงก์ดูอาจจะไปเจอ สิ่งที่ท่านชอบก็ได้ไม่ว่าจะเป็นพระอ่านะครับเป็นเหรียญวัตถุมงคลหรือตะกรุดอะไรต่างๆโอ้โหเกี่ยวกับวัตถุมงคล ไปกดไปสอบถามไปเช่ากันได้ตามสะดวกจริงๆครับวีระอมูเลตสิบสี่คะแนนจากรีวิวจากแอปเขานี่เยอะมากๆนะแล้วก็ อยากได้ของแท้แค่คลิกนี่นะครับ ฝากไว้ด้วยในอ้อมใจนะสำหรับวีระอมูเลตสิบสี่ครับแล้วก็หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuay T O N T C R A B นะครับหมึกแก้วคลาสสิกหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทถ้าสั่งเป็นแพ็กเกจก็ สามกล่องขึ้นไปเพียงกล่องละสามร้อยบาทส่งทั่วไทยพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ T O N T C R A B และวันนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์ใหม่นะอ่ะถ้าท่านมีความรู้สึกว่าสวัสดิการที่ท่านมียังไม่พอนะไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองท่านที่อยู่ออฟฟิศนะโอ้โหเจ็บป่วยทีเวลาไปรักษาทีโอ้โหค่ารักษาก็แพงเหลือเกินนะครับป้องกันไว้ก่อนไม่ว่าจะตัวท่านเองในครอบครัวเรื่องประกันชีวิตรักษาพยาบาลอุบัติเหตุทุนการศึกษาได้เลยนะครับสำหรับทีมงานของ เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ดนะเดี๋ยววันหลังจะมีป้ายมานะครับปรึกษาได้ทักไลน์มาที่ผมได้เหมือนเดิมนะครับ ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ ไอ บี เรามีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด นะครับผมมีทีมงานที่จะ ส่งไปปรึกษาพวกท่านทักไลน์กันเข้ามานะก็เรื่องสวัสดิการตอนนี้โอ้โหเรื่องป่วยเจ็บป่วยไปรักษาทีก็เยอะนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมพร้อมไว้ก่อนอย่างลูกสาวโอ้โหเชื่อไหมลูกสาวเนี่ยตอนนี้สิบสองปีแต่เข้าโรงพยาบาลมาแล้วสามสิบกว่าหนน่ะ <laughs> ไม่ได้ เอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด นะแย่เลย <laughs> นะครับอ่ะฝากไว้น้อมใจอีกอันหนึ่งแล้วกันนะคงไม่ว่ากันนะครับมันก็ต้องนะ <laughs> ช่องมันก็ต้องอยู่ได้ด้วยสปอนเซอร์อย่างนี้แหละนะครับอ่ะมาว่ากันเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ คืนนี้จะมีอีกหลายคู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจะมาสรุปผลแต่ของเราขอคืนวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับคืนวันพุธ เราจะเปิดบ้านเจอกับ ไดนาโมซาเกร็บไดนาโมซาเกร็บเป็นทีมแข็งทีมแกร่งของโครเอเชียเลยนะครับและตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ยี่สิบสี่ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายในการที่จะตัดเข้าพอยต์เพย์ออฟเลยนะ และตอนนี้เรื่องของเรื่องคืออะไรหรือเปล่า เรื่องของเรื่องคือก่อนหน้านี้เขาใช้โค้ชก็คือตัวของเนนาดเบริก้าและผลงานไม่ค่อยดีไง พี่แกเพิ่งเปลี่ยนโค้ชเมื่อสองวันนี้เอง กลายเป็นใครรู้ไหม ฟาบิโอคานาวาโรถ้าใครอยู่ในยุค สองพัน ยุคอะไรเนี้ยจะรู้จักกองหลังคนนี้ดีเลย <laughs> สำหรับฟาบิโอคานาวาโรนะก็คือกัปตันทีมชาติชุดอิตาลีแหละ อ่าชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันหก ที่เยอรมัน นี่นี่นี่คนนี้แหละเป็นกัปตันทีมคนชูถ้วยนะครับเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งมากทั้งของปาม่า แล้วก็คานาวาโรเป็นนั่นที่จุ๊บด้วยมั้ยไม่รู้นะเออน่าจะอย่างนั้นนะครับเป็นกองหลังแล้วก็เป็นกัปตันทีมชาติอิตาลีโคตรเป็นโคตรโคตรกองหลังอะ ตัวไม่สูง นะ ตัวไม่สูงแต่ว่าเล่นเซนเตอร์โคตรดีเลยตอนนั้นจะจับคู่กับอ่าอดิสอ่าเนสตาอเล็กซานโดเนสตาอีกคนหนึ่งจะไม่จะจำชื่อแรกอาจจะผิดแต่เนสตาผมจำได้คานาวาโลเนสตาเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรแข็งนะก็ มาคุมทีมครับแล้วก็จะเจอกับอาร์เซนอลเป็นนัดแรกเลยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนของคืนวันพรุ่งนี้นะ <laughs> อย่ามาผิดวันคืนวันพุธคืนวันพุธนะก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าตัวของ ไดนาโมซาเกร็บเนี่ยเขาแข็งแกร่งขนาดไหน ตอนนี้ไดนาโมซาเกร็บอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ มี แปด แต้ม เขาเหลืออีก สอง แมตช์ นะเหลืออีก สอง แมตช์จะต้อง พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดอะเพราะว่าอะไรเขาเปิดหัวมาเนี่ยในการที่เจอกับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาผ่านรอบคัดเลือกนะครับ เขาต้องทำเตะ qualify รอบคัดเลือกมา แล้วก็ชนะตัวของการาแบกการาแบกนี่ทีมของอะไรวะ ของอิสราเอลป่ะไม่รู้ <laughs> ชนะการาแบกมาการาบักการาแบกนี่แหละนะชนะมาสองแมตช์แล้วก็ถึงมาเข้าในรอบแบ่งกลุ่ม ในรอบแบ่งกลุ่ม รอบสุดท้ายของ ยู ซี แอล ครับ แมตช์แรกมาก็ <laughs> อย่างกับฟุตซอลแล้วก็โอ้โหอย่างว่านะหนักนะไปเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะ แล้วก็บาเยิร์นกำลังห้าวเลยช่วงนั้นครับ แล้วก็ดูพี่แฮร์รี่เคนแม่งก็ยิงซะแฮตทริกเลย ยิงสี่ลูกเลยอะนะแฮร์รี่เคนยิงสี่ลูก ไดนาโมซาเกร็บเปิดหัวด้วยการบุกไปแพ้ บาเยิร์นมิวนิกเก้าประตูต่อสองนะเก้าสองนะ ก่อนที่กลับมาครับ ได้เล่นในบ้านในนัดที่สองเจอ อาร์ เอส โมนาโกทีมที่เราก็เคยชนะจำได้ป่ะขออนุญาต อืม ทีมที่เราเคยชนะมานะครับเขาทำได้แค่เสมอโมนาโกในบ้านสองประตูต่อสองนะครับ ก่อนที่จะออกไปเยือน อาร์เบซาบวกของออสเตรีย แล้วก็ออกไปแพ้ สองศูนย์ ผลงาน ยู ซี แอล ไม่ค่อยดีนะครับ นัดที่สี่นี่แหละ ถือว่าดีหน่อยไปเยือนอ่าซาราวานบาซิลาวาทีมที่อ่อนๆหน่อย บุกไปชนะเขาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ <laughs> ก็หายใจหายคอขึ้นมานะ นัดที่ห้าเล่นในบ้านเจอดอร์ทมุนด์โอ้โหก็ถือว่าการจับฉลากของ <laughs> ของไดนาโมซาเกร็บถือว่าค่อนข้างหนัก นะค่อนข้างหนักทีเดียวครับ เล่นในบ้านเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มากระซวกนะ สามศูนย์ นะก่อนที่จะเปิดบ้านเจอเซลติกทีมแกร่งจากสกอตแลนด์ทำได้แค่เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเจอกับเรานะจะเจอกับเรา แล้ว แมตช์สุดท้ายเนี่ยเขาจะมาเยือนเราก่อน มาเยือนอาร์เซนอลก่อน และแมตช์สุดท้ายเขาจะเปิดบ้านเจอ เอซีมิลาน โอ้โห เขาจับไดนาโมซาเกร็บได้แบบโหดมาก เจอครบเลย อิตาลีเยอรมัน นะ อิตาลีเยอรมันอังกฤษ ดีนะไม่เจอฝรั่งไม่เจอฝรั่งเศสด้วยดีไม่เจอสเปนก็ไปอีกนะผลงานก็ถือว่า ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวของ ดาวเด่นของเขาก็คือตัวของเซนโดโคเลโนวิชนะครับยิงไปสามประตูแล้วก็เป็นมาโกไปซ่านะครับก็ พูดตรงๆนะไดนาโมซาเกร็บแบบผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่หรอกอืมนะเพราะว่า มันอยู่ในลีกโครเอเชีย ใครจะไปตามถูกป่ะแค่ตามพรีเมียร์ลีกกับอีกสองลีกก็ตาเหลือกแล้วนะครับแต่ว่า ก็ถือเป็นทีมที่แกร่ง ทีมหนึ่งในอ่าในโครเอเชียเขาแล้วก็ เขายังมีความหวังอยู่สองแมตช์ สองแมตช์สุดท้ายเนี่ยเขาจะต้องเก็บแต้มไม่ได้เพราะว่าถ้าเผื่อเขาพลาด โอกาสที่จะหลุดไปเลยมีนะครับโอกาสหลุดเพย์ออฟมีสูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นเราอย่างที่บอกแหละ บอลเปลี่ยนโค้ช นะครับแล้วบอลสไตล์ของยุโรปตะวันออกอะไรแบบเนี้ยเราไม่ค่อยได้เจอ นะเราไม่ค่อยได้เจอของเราเองอ่ะผ่านมาก็ถือว่าผลงานก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะว่าเราเราเองอ่ะ เราเจอทีมแข็งนะครับต้องยอมรับว่าใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเราเนี่ยเราเจอทีมค่อนข้างแข็งเพียงแต่ว่าเราเอาตัวรอดมาได้หลายๆครั้งนะครับเราเอาตัวรอดมาได้ด้วยการที่ ผลงานในบ้านเนี่ยถือเป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะเป็นจุดแข็งของเราเลยในแชมเปี้ยนลีกปีนี้นะครับแม้ว่านอกบ้านเราอาจจะออกไปเจออินเตอร์แพ้ไปนะแต่ว่าในการที่เราไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วเราสามารถชนะเขาห้าประตูต่อหนึ่งก่อนที่กลับมาเก็บชัยแบบรัวๆเลยนะครับเก็บชัยแบบรัวๆในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยก็ถือว่าเราทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ถือว่า เราชนะปารีสแซงต์แชร์แมงในบ้านนะ สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเสมอแอตแลนตานะแล้วก็ ชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปแล้วก็ก่อนที่เราจะ เปิดบ้านชนะชัคตาโดเนต หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็ ไปแพ้อินเตอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่ โหเล่นมาวันนั้นที่เราโดน <laughs> โดนด่ากันเยอะนะก่อนที่เราจะพลิกฟอร์มครับบุกไปชนะสปอร์ติ้งลิสบอนห้าประตูต่อหนึ่งนะก่อนที่จะเปิดบ้านชนะโมนาโกในบ้านเราสามประตูต่อศูนย์นะครับนี่ก็คือ ผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเราล่าสุดเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลืออีกสองแมตช์นะอีกสองแมตช์ก็คือเราจะต้องเจอไดนาโมซาเกร็บก่อนที่จะเราจะปิดด้วยการไปเยือนสเปนครับไปเยือนชิโรนา ที่สเปนเพราะฉะนั้น ตอนนี้เราอยู่อันดับสาม เราอยู่อันดับสามซึ่ง โอกาสที่เราจะ ได้เข้าแปดทีมถือว่าค่อนข้างโอเคสดใสอ่ะพูดตามตรงนะพูดตามตรงเลยตอนนี้เราอยู่อันดับสามแล้วเรามีสิบสามแต้ม นะครับสิบสามแต้มวันพรุ่งนี้ถ้าเผื่อเราชนะได้เนี่ยเราจะขยับขึ้นไปเป็นสิบหก แหมค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเพราะอันดับแปดตอนนี้ มีสิบสามแต้มตอนนี้สิบสามแต้มมาจนถึงอันดับแปดเลย วันที่เจอกับซาเก็บควรจะต้องชนะก่อน นะครับควรที่จะต้องชนะก่อนแล้วก็ไปจิโรน่าก็ว่ากันและเดี๋ยวค่อยมาดู ผลของคู่อื่นๆด้วยว่าเขาจะตัดแต้มกันเองไหม จะทำแต้มหลุดไหมสถานการณ์ในแมตช์สุดท้ายที่ไปเยือนจิโรนาจะเป็นอย่างไรนะก็ต้องตามดูเพราะจิโรนาเองอันดับเขาอยู่สามสิบ โอกาสที่จะไป เล่นในเพย์ออฟแทบจะ เกือบจะเมือบเกือบจะหมดหวังแล้วอะเพราะตอนนี้อันดับยี่สิบสี่มีอยู่แปดแต้ม จิโรนาเองเนี่ยเขามีอยู่สามแต้มนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเขาคืนนี้เขาจะต้องไปเยือนเอซีมิลานสำหรับเจริโน่จิโรนานะถ้าเยือนเอซีมิลานถ้าแพ้เมื่อไหร่แสดงว่าเขาปิดฉากทันที เขาจะปิดฉากเขาจะหมดหวังในเรื่องของการเพย์ออฟทันทีนะครับเพราะนั้น ผมก็จะส่งผลของเราถ้าเผื่อเขาแบบเล่นแบบไม่มีความหวังก็อาจจะต้องเล่นตามโปรแกรมไปแต่ในการเล่นในบ้านของเขามันก็ นะเขาก็ต้องเล่นต่อหน้าแฟนแหละเพราะนั้นครับคืนวันพรุ่งนี้เราควรจะต้อง เต็มที่กับไดนาโมซาเกร็บด้วยไม่ว่าจะเป็นคะแนนที่เราต้องการสามแต้มและจำนวนประตูได้เสียซึ่ง เราควรที่จะ ยิงได้ควรจะยิงนะยิงได้ควรจะยิงแต่ว่าแต่ว่า ในการที่เราจะเจอกับไดนาโมซาเกร็บในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ อ่าอ่ะมาไล่ดูตัวเจ็บของเราตอนนี้ตัวเจ็บของเราอยู่ที่เจ็ดคน เจ็ดคนนะเป็นเจ็ดคนที่เป็นตัวจริงล้วนๆเลย วิลเลียมซาลิบาครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องพักอย่างน้อยสองวีค โอกาสที่จะหายก็คือในแมตช์ที่จะเจอกับแมนซิตี้ อันนี้นี้อันนี้ล่าสุดเลยนะล่าสุดเลยนะครับที่จะหายนะนะบูกโยซาก้าครับแฮมสตริงโอกาสที่จะกลับมาคือเดือนมีนาคม หลังซาลิบาอีกอะ เดือนมีนาคมอะนะอีธานเมเนลี่ครับเก็บกล้ามเนื้อมีโอกาสที่จะกลับมาปลายเดือนนี้ อีธานนะกล้ามเนื้อโอกาสที่จะกลับมาคือปลายเดือนนี้มกรานี้แหละนะครับพี่เสือเบนไว้ครับมกรานี้เช่นกันเพราะว่าตอนนี้ลงซ้อมแล้ว นะลงซ้อมแล้วก็ต้องพยายามตอนนี้ทีมหมอก็พยายามลงว่าน้ำหนักที่ลงกับพื้นเนี่ยจะส่งผลยังไงกับตัวหัวเข่าที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดมาไหม นะก็ต้องคอยประคบประหงมครับไม่ใช่รีบรีบมาเดี๋ยวปืดอีกยาวอีกนะสำหรับพี่เสือเป็นไว้ครับทาเครุโตมิยาสุอันนี้แหละ ยังไม่เปิดเผยยังไม่กำหนดระยะเวลาในการคืนสนามแต่แต่เห็นในการที่ลงฟิตซ้อมแล้วเช่นกันสำหรับแบ็กซ้าย ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับทาเครุโทมิยาสุนะโอกาสยังไม่รู้เลย ริคาโดคาราฟิโอเล่นี่เป็นอีกคนนึง เจ็บกล้ามเนื้อ และยังไม่มีกำหนดการคืนสนามเช่นเดียวกัน คือเขาไม่รีบ หมอก็ต้องดูไง เออมารักษาแล้วเป็นไงสภาพเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้ารีบใช้งานมากรีบลงซ้อมเลยบางทีก็เจ็บอีกและเคยเห็นไหมเจ็บระหว่างการซ้อมไปโอ้โหเป็นอะไรที่แบบมันโคตรรับไม่ได้เลยและคาเบนเจซุสครับ เอ ซี แอล ปิดเทอมยาว ยาวปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีอยู่ เจ็ดคนที่เจ็บขุมกำลังตอนนี้โอ้โห แบ็คขวาตอนนี้เหลือคนเดียว ผู้รักษาประตูก็ใช้เป็นดาวิดไรยาแน่นอน ตอนนี้แบ็คขวาเหลือคนเดียวคือในรายคือยูเลนทิมเบอร์นะครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟตอนนี้เหลือสองตัว ก็คือในรายของ มากันเยสกับ ยาคุบคิวิออ นะเหลือสองตัวนะที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพนะ แบ็กซ้ายตอนนี้เหลือไมโลอิสเคลลี่ครับ เอเลสซานเดร์ชีซินโกและในรายของเคแลนเทนี่ทางซ้ายนี่ยังพอโอเคอุ่นใจ นะโอเคอุ่นใจต้องดูว่าพี่ต้า จะจับมากันเยสคู่กับตัวของยาคุบเลยไหมโดยไม่ต้องฝืนให้พี่หมึกโทมัสปาเตเล่นมาให้โดนด่า มาเล่นแบ็คขวาให้โดนด่านะเอายูเลนเทมเบอร์อยู่ทางขวาไปแล้วก็เชื่อใจยาคุบอ่ะเอามันมีเท่านี้ถูกป่ะ ถ้าไปโยกพี่หมึกอีกมันก็จะเห็นผลเสียอีกถูกไหมพี่หมึกเขาควรจะต้องอยู่กลางสนามเป็น holding ตัดบอลอยู่ตรงนั้นเอามาเล่นแบ็คขวามันเสียของ ไม่รู้ใจผมอยากให้ยาคุบลงประกบกับมากันเยสไปเลยอ่ะเป็นไงเป็นกันนะยูเลนเทมเบอร์อยู่ตำแหน่งเดิมทางขวาไมลูอิดก็ยังเล่นได้อยู่นะครับก็ต้องว่ากันกองกลางตอนนี้เรามีทั้งพี่หมึกโทมัสปาเตกับพี่จอร์จินโญ่เป็นตัวตัดเกมถือว่าโอเคนะ มีกัปตันมาร์ตินเดนการ์ดครับแล้วก็มิเกลเรโน่กับพี่ข้าวดิแกนไลท์ยังเป็นอยู่ ทางขวาตอนนี้เหลือลาฮิมเซอร์ลิงคนเดียว โอ้ลาฮิมเซอร์ลิงตอนนี้มีกระแสหลายกระแสนะว่าอาจจะส่งคืนหรือเปล่าแต่ว่า ต้องวัดกันนะอันนี้อันนี้ข่าวมานะข่าวมาว่าส่งคืนหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูผมว่าตอนนี้พี่ต้าไม่ส่งคืนหรอกนะไม่ส่งคืนหรอกครับทางซ้ายเรามีทั้งทอสซากับมาร์ตี้อันนี้เอาอันนี้โอเคนะหน้าเป้าตอนนี้เหลือคายฮาวเวสคนเดียว โอ้โหเพราะฉะนั้นก็ นี่คือขุมกำลังที่เราจะต้องเข็นลง เข็นลงซึ่งไม่รู้ว่าจะต้องเข็นลงอีกกี่นัด ด้วยสภาพทีมแบบนี้ นะด้วยสภาพทีมแบบนี้แต่อ่ะพูดถึงในมุมมองในฟุตบอลละกันมุมมองของฟอร์มละกันผมว่า ในการที่เรารับมือไดนาโมซาเกร็บไม่น่าจะยาก แต่เขามาเขารับแน่ๆว่ะเขารับแน่ๆเอ่ออยู่ที่เราจะอดทนขนาดไหนนะครับแล้วก็ไดนาโมซาเกร็บเป็นทีมที่เล่นแรงนะอยู่ที่ว่าเราจะอดทนขนาดไหนค่อยๆเจาะค่อยๆเคาะนะแล้วก็ถ้าเผื่อเราได้ประตูแรกไว โอกาสที่จะ ไหลมีอยู่ที่ความอดทนของเราแล้วกันนะครับ สำหรับผมผมว่าชนะสามแต้มแต่ไม่น่าจะง่ายด้วยความว่า ขุมกำลังของเรามีแค่นี้แล้วเราจะใส่สุดได้เดี๋ยวในวันเสาร์ก็ต้องไปเจอวูฟอีก มันเป็นอะไรที่ต้องวางแผนต่อเนื่องต่อเนื่องว่าจะจากขนาดไหนนะครับก็คิดว่าเราน่าจะเก็บสามแต้มได้นะสำหรับในการที่จะเจอไดนาโมซาเกร็บนะครับอ่ะ ส่งกำลังใจไปเชียร์แล้วกันนะครับในเรื่องของซื้อขายนักเตะตอนนี้มันก็ยังมันกำลังแบบ คุกกุ่นละอุ่นละอุอยู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรของเบนจามินเชสโก้ด้วยว่าจะเอายังไงจะมีเอาจริงไหมผมรอความชัดเจนก่อนละกันค่อยมาพูดนะเอาเกมที่กำลังจะมาถึงก่อนในคืนวันพรุ่งนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้จะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลายคู่นะซึ่งมันก็จะ มีผลแหละมีผลสำหรับอันดับของเราว่าวันนี้คืนนี้อันดับของเราจะร่วงหล่นลงไปหรือเปล่า เพราะอย่าลืมครับทีมที่ต่อท้ายมาเนี่ยมีสิบสามแต้มเยอะมากๆอ่าเยอะมากๆวันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเตะกันโอ้โหบานอ่ะบานตะเกียง นะก็ มีโมนาโกเจอแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าก็มีสิบสามแต้มเท่ากันนะครับมีแอตแลนตากับสตวมกราซนะแอตมาดริดเจอไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นพวกนี้พวกนี้มีความเกี่ยวพันกับเราทั้งนั้นในเรื่องของอันดับนะครับเบนฟิก้าบาร์เซโลนาครับโบโลญญาดอร์ทมุนด์นะครับบุกจูเวนตุสนะตัวของสเวดด้าจะเจอกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนครับลิเวอร์พูลเจอลิลนะแล้วก็สโลวานบาติสลาวาจะเจอ ม้าขาวสตุตการ์ดนะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูผลกันแล้วมาดูอันดับหลังจากคืนนี้ว่าอันดับของเราจะหล่นไปที่ตรงไหน <laughs> ดูแล้วโอกาสหล่นมีแหละจากอันดับสามนะครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีในวันพรุ่งนี้ละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับก็อย่าลืมสปอนเซอร์หลักของผมนะเยอะหน่อยก็คงไม่ว่าพี่น้องไม่ว่ากันนะพี่น้องนะช่องมันจะต้องอยู่ให้ได้ล่ะมันก็ต้องมีสปอนเซอร์หลักก็ถือว่าเป็นแรงใจเป็นแรงขับดันในการทำช่องละกันไม่ว่าจะเป็นพี่วีระอามูเลตครับอยากได้พระแท้แค่คลิกในแอปสีม่วงนะตัว L ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้ครับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayทักกันมา T O N T C R A B และ Unity ยี่สิบเอ็ด ครับ เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด ทีมงานพร้อมที่จะสนับสนุนท่านพร้อมที่จะให้บริการท่านนะครับเรื่องของประกันสุขภาพเรื่องของโรคร้ายแรงเรื่องของ อ่าประกันอุบัติเหตุนะเรื่องขององค์กรของท่านด้วยนะถ้าท่านพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะมีสวัสดิการให้น้องๆนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในยามนี้ก็ติดต่อทักพูดคุยกันมาได้ครับ T O N T C I B มีทีมงานพี่พร้อมจะติดต่อกับท่านทันท่วงทีทันทีก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายครับช่วงนี้ใส่แมสนะ พี เอ็ม แม่งตึงเหลือเกินเยอะมากๆนะเป็นห่วงตัวท่านเองแล้วก็ลูกหลานด้วย <laughs> อย่าลืมอย่าลืมประกันประกันโอเคนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมคุณสุดยอดอยู่แล้วสวัสดีครับ